พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายพุทธวงศ์ พุทธปกิณกะกัน ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ในกัปที่นับไม่ได้นับแต่ภัทรกัปนี้ไป มีพระผู้นำพิเศษสี่พระองค์คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า ตัณหังกร เมธังกร สรณังกร และทีปังกร พระชินพุทธเจ้าเหล่านั้นมีในกัปเดียวกัน ต่อจากสมัยของพระทีปังกรพุทธเจ้า มีพระผู้นำโลกพระนามว่าโกณฑัญญะ มีพระองค์เดียวในกัปหนึ่ง ทรงยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ กัปทั้งหลายระหว่างพระผู้มีพระภาคเจ้าทีปังกร และพระศาสดาโกณฑัญญะ เป็นอสงไขยโดยการนับ ต่อจากสมัยของพระโกณฑัญญะพุทธเจ้า ก็มีพระพุทธเจ้าผู้นำโลกพระนามว่า มังคละ กัปทั้งหลายระหว่างพระพุทธเจ้าสองพระองค์นั้น เป็นอสงไขยโดยการนับ พระมุนีสุมังคละ พระสุมาณะ พระเรวตะ และพระโสภิตะ พระพุทธเจ้าผู้มีจักษุ ทรงทำแสงสว่างแม้เหล่านั้น ก็มีในกัปเดียวกัน ต่อจากสมัยของพระโสภิตะพุทธเจ้า ก็มีพระมหามุนีพระนามว่า อโนมทัสสี กัปทั้งหลายระหว่างพระพุทธเจ้าสองพระองค์นั้น เป็นอสงไขยโดยการนับ พระพุทธเจ้าผู้นำโลกคือพระอโนมทัสสี พระปทุมะ และพระนารทะ พระพุทธมุนีผู้ทำที่สุดแห่งความมืดเหล่านั้น ก็มีในกัปเดียวกัน ต่อจากสมัยของพระนารทพุทธเจ้า ก็มีพระพุทธเจ้าพระผู้นำโลกพระนามว่า ปทุมุตตระ ทรงอุบัติในกัปหนึ่ง ทรงยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ กัปทั้งหลายระหว่างพระผู้มีพระภาคเจ้านารทะ และพระศาสดาปทุมุตตระ เป็นอสงไขยโดยการนับ ในกัปที่ 100,000 มีพระปทุมุตตระมหามุนี ผู้รู้แจ้งโลก ผู้ควรรับของบูชาพระองค์เดียว ในกัปที่ 30,000 ต่อจากพระปทุมุตตระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าพระผู้นำโลกสองพระองค์ คือพระสุเมธะ และพระสุชาตะ ในกัปที่ 1,800 ต่อจากพระสุชาตะพุทธเจ้า มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้นำโลกสามพระองค์คือ พระปิยทัสสี พระอัฏฐทัสสี พระธรรมทัสสี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์นั้น ผู้สูงสุดแห่งสัตว์สองเท้า ผู้ไม่มีบุคคลใดเปรียบในโลก เสด็จอุบัติในกัปเดียวกัน ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ มีพระมหามุนีพระองค์เดียวพระนามว่า สิทธัตถะ ผู้รู้แจ้งโลก ผู้ยอดเยี่ยมโดยบุญญลักษณ์ ในกัปที่ 92 นับจากกัปนี้ มีพระผู้นำโลกสองพระองค์คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าติสสะ และพระปุตสะ ผู้ไม่มีบุคคลเสมอ ไม่มีบุคคลเปรียบ ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ มีพระพุทธเจ้าผู้นำโลกพระนามว่า วิปัสสี พระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงปลดเปลื้องสัตว์ทั้งหลายจากเครื่องผูกพันแล้ว ในกัปที่ 31 นับจากกัปนี้ มีพระผู้นำโลกสองพระองค์คือ พระสิขี และพระเวสสภู ผู้ไม่มีผู้เสมอ ไม่มีบุคคลเปรียบ ในภัทรกัปนี้ ได้มีพระผู้นำโลกมาแล้วสามพระองค์คือ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ ในบัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเรา และจักมีพระเมตไตรในอนาคต พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้เป็นปราชญ์ผู้อนุเคราะห์โลก บรรดาพระผู้เป็นธรรมราชาเหล่านั้น พระโคดมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระสาวกบอกหนทางนั้นแก่สัตว์เหล่าอื่นหลายโกฏ แล้วก็ปรินิพพานไปแล จบพุทธปกิณกะกัน